สวัสดีครับ ผมปอนนะครับ ปัจจุบันเป็นติวเตอร์แล้วก็เป็นนิสิต จิตวิทยาให้คำปรึกษามหาวิทยาลัย Burapha ครับผม น้องๆม.6 เหนื่อยกันไหมครับ กับชีวิตตอนนี้ทั้งเรื่องการเตรียมสอบทั้งเรื่องการเรียนในห้องเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาโฟกัสเรื่องของการสอบของเด็กๆ น้องๆชั้นม.6 กันนะครับ เด็กม.6 ต้องสอบอะไรบ้าง ก่อนที่จะเรียนจบเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกก็จะเป็นสอบปลายภาคของโรงเรียน อันนี้ก็แล้วแต่โรงเรียนว่าจะสอบมีความยากง่ายแค่ไหน ต่อมาก็จะเป็น TCAS ซึ่ง TCAS เนี่ยจะเป็นระบบการรับเด็กเข้ามหาวิทยาลัยมาตรฐานของเมืองไทย ซึ่งเด็กๆทุกคนเนี่ยเกือบจะต้องสอบกันทุกคนเลยนะครับ จะแบ่งเป็น TGAT TPAT แล้วก็ A-Level แล้วก็ยังจะมีน้องๆหลายๆคนที่จะต้องสอบข้อสอบเพิ่มเติมตาม requirement ของแต่ละมหาลัย เช่น TOEFL IELTS TOEIC O-NET หรือจะเป็น SAT หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่า SAT นะครับ ซึ่งข้อสอบ SAT เนี่ยจะเป็นข้อสอบอีกหนึ่งข้อสอบตัวเลือกสำหรับการเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ในวันนี้เรามาทำความรู้จักกับ SAT หรือว่า SAT กันนะครับ ว่าข้อสอบชุดนี้เนี่ยคืออะไร SAT หรือ SAT ย่อมาจาก Scholastic Assessment Test นะครับ พัฒนาโดยบอร์ดมหาลัยของประเทศสหรัฐอเมริกา และถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปี 1926 ส่วนในเวอร์ชันปัจจุบันจะเป็นเวอร์ชันที่เริ่มใช้ในปี 2024 ครับ แล้วเราจะสอบ SAT ไปทำไม เนาะอันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าสนใจ อย่างแรกเลยเนี่ยข้อสอบ SAT ใช้เพื่อวัดความพร้อมของนักเรียนในการเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ใช้เพื่อยื่นคะแนนต่อมหาวิทยาลัยทั้งได้ทั้งในไทยและต่างประเทศเลยนะครับ แล้วก็มักจะสอบกันในนักเรียน high school หรือนักเรียนระดับมัธยมปลาย ฉะนั้น SAT ก็เป็นเหมือนข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างหนึ่งเช่นกันครับ คะแนน SAT ยื่นที่ไหนได้บ้าง ถ้าสำหรับมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นั้นก็จะสามารถยื่นได้ในคณะ บริหารธุรกิจนานาชาติหรือว่า BBA เศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า EBA อักษรศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า BALAC นิเทศศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือ ComArt สถาปัตยกรรมหลักสูตรนานาชาติหรือว่า INDA ถ้าเป็นในส่วนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะที่สามารถยื่นคะแนน SAT ได้จะมีดังนี้คือ คณะบัญชีและบริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติหรือว่า BBA คณะเศรษฐศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า BE สถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรหรือว่า SIIT คณะวารสารศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า BJM คณะศิลปศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า BAS หรือว่า BEC คณะนิติศาสตร์หลักสูตรนานาชาติหรือว่า LLB นอกจากจุฬาและธรรมศาสตร์แล้วก็ยังมีคณะอื่นๆที่สามารถใช้คะแนน SAT ยื่นได้อีก ยกตัวอย่างเช่น International College ของมหาวิทยาลัยมหิดลหรือว่า MUIC หรือว่าจะเป็น International Program ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยการสอบ SAT นั้นจะสอบที่ไหนได้บ้าง SAT ส่วนใหญ่จะสอบตามโรงเรียนอินเตอร์ทั้งในกรุงเทพ ปริมณฑล และต่างจังหวัด โดยจะมีรายชื่อโรงเรียนตามนี้ บางกอกพัฒนาสคูล International School Bangkok ISB ร่วมฤดี International School Shoebury International School NIST International School Well International School St. Andrew International School ธรรมศาสตร์ Business School New International School of Thailand มหิดล University International College หรือว่า MUIC คณะศิลปศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเจ้าคุณทหารลาดกระบัง KIS International School คีรพัฒน์ International School Harrow International School Concord International School British Columbia International School Anglo Singapore International School ศูนย์สอบของต่างจังหวัดก็จะประกอบไปด้วย ภาคกลางและภาคตะวันออกจะมี TC International School จังหวัดสมุทรปราการ Regret International School พัทยา จังหวัดชลบุรี St. John Mary International School สระบุรี Burapha กอล์ฟคลับ ชลบุรี ภาคเหนือจะประกอบไปด้วย เปรมติณสูลานนท์ International School เชียงใหม่ นครพายัพ International School เชียงใหม่ ล้านนา International School เชียงใหม่ แล้วก็เชียงใหม่ International School เชียงใหม่ครับ ส่วนภาคใต้จะประกอบไปด้วย UWC Thailand International School ภูเก็ต QSI International School of Phuket ภูเก็ต British International School ภูเก็ต ภูเก็ต เรามาดูที่ตัวข้อสอบ SAT กันนะครับ โดยข้อสอบ SAT เนี่ยจะแบ่งเป็น 2 ชุด โดยชุดแรกเนี่ยจะเป็น Reading and Writing Skill หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ SAT Verbal ครับ โดยข้อสอบนี้จะใช้เวลาในการทำ 64 นาที มีคะแนนเต็มทั้งสิ้น 800 คะแนนครับ และชุดที่ 2 จะเป็น Math Skill ครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ SAT Math โดยชุดที่ 2 เนี่ยจะมีเวลาในการทำ 70 นาที คะแนนเต็ม 800 คะแนนครับ และคะแนนรวมของทั้ง 2 ชุดจะเป็น 1,600 คะแนนครับ เรามาดูรายละเอียดของข้อสอบ SAT กันนะครับ โดยใน part ของ Reading and Writing Skill เนี่ย เราจะมาแบ่งกันที่ตรงของ Reading Skill ก่อน โดย Reading Skill เนี่ยจะประกอบไปด้วยบทความเดี่ยว 4 บทความครับ โดยจะประกอบไปด้วยบทความ Literature 1 บทความ Social Science 1 บทความ และ Science 2 บทความครับ และเป็นบทความคู่ 1 บทความ จะเป็น Founding Document หรือว่าเป็น Great Global Conversation 1 บทความครับ โดยแต่ละบทความเนี่ยจะประกอบไปด้วยคำถาม 10-11 ข้อ ใน part ของ Writing จะประกอบไปด้วยบทความ 4 บทความครับ ซึ่งจะเป็นเรื่องของ Career History หรือ Humanity Social Science แล้วก็ Science ครับ โดยแต่ละ passage เนี่ยจะมีคำถาม 10-11 คำถามครับ ในส่วนของคณิตศาสตร์นั้นจะแบ่งเป็น 2 ประเภทครับ คือ 1 แบบใช้เครื่องคิดเลขได้จำนวน 38 ข้อ และแบบ 2 เป็นแบบไม่มีเครื่องคิดเลขครับจำนวน 20 ข้อ โดยจะเน้นวัดไปที่ 4 ด้านคือ The Heart of Algebra ครับ Problem Solve and Data Analysis Passport to Advanced Math แล้วก็ Addition Topic in Math ครับ โดยความยากของข้อสอบจะถือว่าเป็นระดับประมาณมัธยมต้นจนถึงมัธยมปลายเบื้องต้นทำให้ไม่ถือว่าเป็นคณิตศาสตร์ที่ยากมากเท่าไหร่ครับ โดยตัวข้อสอบจะเป็นแบบปรนัยทั้งหมด และสอบในคอมพิวเตอร์นะครับ โดยภาษาที่ใช้สอบเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดครับ และใน 1 ปีเนี่ยจะเปิดสอบ SAT เนี่ยถึง 7 ครั้งครับผม โดยเดือนก็จะเป็นตามนี้นะครับ เรามาดูตัวอย่างข้อสอบ SAT กันนะครับ ใน part แรกเนี่ยส่วนของ Reading แล้วก็ Writing Skill เนี่ยจากบทความที่เห็นจะสามารถเห็นได้เลยนะครับว่าระดับของภาษาหรือระดับของคำศัพท์เนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าข้อสอบภาษาของไทยนิดนึง เพราะว่าข้อสอบ SAT เนี่ยครับใช้สำหรับในประเทศอเมริกาเป็นหลัก ซึ่งเป็นประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลักอยู่แล้วทำให้ตัวระดับภาษาเนี่ยจะค่อนข้างยากกว่าเล็กน้อยครับ ในส่วนที่2นะครับ ส่วนที่เป็นข้อสอบของ Math Skill เนี่ย ก็จะมีการใช้โจทย์ปัญหาที่เป็นภาษาอังกฤษเช่นเดียวกันครับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่เราอาจจะเป็นต้องทำความรู้จักไว้ ซึ่งไม่ใช่วัฒนธรรมการวัดแบบของไทย เช่น 2 เฮกเตอร์ครับ แต่ในส่วนในความยากด้านคณิตศาสตร์นั้นอาจจะไม่ได้ยากเท่าข้อสอบของประเทศไทยมากนักครับ คณิตศาสตร์จะอยู่ในระดับประมาณกลางๆครับ ฉะนั้นความยากจริงๆก็จะตกไปที่ภาษาที่เราจะต้องอ่านโจทย์ให้เข้าใจครับ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าข้อสอบ SAT เนี่ยเป็นข้อสอบเพื่อวัดความพร้อมในการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของเรา ไม่ใช่การวัดผลสัมฤทธิ์ในการเรียนเหมือนข้อสอบปลายภาค หรือว่าไม่เหมือนกับข้อสอบวัดความถนัดเฉพาะทาง ข้อสอบ TGAT หรือ TPAT หรือ A-Level นะครับ ข้อสอบ SAT เนี่ยเป็นเพียงการบอกว่าเราเนี่ยสามารถมีทักษะในด้านภาษาและในด้านการคิดอย่างมีเหตุผล มากเพียงพอในการเข้าสอบมหาลัย จึงไม่ได้มีการวัดหลายวิชาเพื่อวัดความถนัดเหมือนอย่าง TGAT แล้วก็ TPAT หรือ A-Level ที่จะมีการวัดทักษะต่างๆเพิ่มเติมเพื่อจะวัดความสามารถเฉพาะทาง เช่นวิศวกรรมหรือการแพทย์ครับ ถ้าอย่างนั้นทำไมเราถึงต้องไปสอบ SAT กันด้วยล่ะ ประการแรกนะครับ SAT เนี่ยจะเพิ่มช่องทางและโอกาสในการศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ ทั้งคณะอินเตอร์ในประเทศและมหาวิทยาลัยต่างประเทศครับ 2 ตัวของ SAT เนี่ยมีการสอบหลายรอบและมีการสอบก่อนรอบ TCAS ฉะนั้นจึงเป็นสนามลองข้อสอบที่ดีในการที่จะลองข้อสอบก่อนที่จะไปลงสนามสอบจริงอย่าง TCAS ครับ โดยสรุปนะครับ SAT เนี่ยก็เป็นเหมือนข้อสอบอีกข้อสอบหนึ่งที่ใช้ในการเข้ามหาวิทยาลัย ที่จะเปิดโอกาสให้เรามีช่องทางในการเลือกมหาวิทยาลัยมากยิ่งขึ้น หรือจะเป็นข้อสอบที่ทำให้เราเนี่ยได้ลองข้อสอบก่อนที่จะไปสอบสนามจริงครับ ดังนั้นตัวปอนเองเนี่ยก็แนะนำว่าให้สอบไว้ด้วยจะดีกว่าครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการให้ความรู้เรื่องข้อสอบ SAT ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ และนี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ ช่อง YouTube ของภาควิชาจิตวิทยาให้คำปรึกษามหาลัย Burapha ครับ ในช่องนี้จะมีคลิปวิดีโอที่ให้ความรู้ต่างๆอีกมากมายเลยครับ และถ้ามีอะไรสนใจก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ขอบคุณครับ